สวัสดีครับผมอ่ะวันนี้เราก็จะมา วี เอส ทั้ง สาม ตัวนี้นะฮะ Arc Cyber สิบเอ็ด Drive เอ็กซ์ สิบ แล้วก็ Hypertech เก้าพัน สามตัวนี้ฮะ จะเป็นรุ่นท็อปทั้งหมดของแต่ละแบรนด์เลยนะสำหรับไม้ balance นะ ซึ่งโอเคฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่า เฮ้ย เราชอบตัวไหนบ้าง เราไม่ชอบอะไรยังไงบ้าง อ่ะโอเคก่อนอื่นนะ เห็นเสื้อนี้ไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู โอเค สั่งซื้อกันได้นะจ๊ะ เพียงตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาทฮะ ก็มาเป็นครอบครัว MamMoth เหมือนกันนะฮะ จะมาบอกวิธีการตัดสินใจในการเลือกซื้อแล้วกัน อันเนี้ยผมเอาผมเป็นวิทยาทานนะว่า เฮ้ย ผมตีทั้ง สาม ตัวมาแล้วแหละ ทั้ง สาม ตัวเนี้ยผมชอบตัวไหนมากที่สุด และผมจะให้คะแนนแต่ละอันดับอันดับนะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะฮะทุกคน ปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่มีตัวไหนท็อปเท่า สาม ตัวนี้แล้วนะสำหรับไม้ balance นะฮะ ลูกแรกลูกตบฮะ เชื่อไหมผมให้ได เอ็กซ์ สิบ อันดับ หนึ่ง อันดับสอง Arc อันดับ สาม จะเป็น Hypertech เก้าพัน เพราะอาจจะด้วยก้านมันแข็งด้วยนะ มีความกระด้างด้วยต่อให้มี free core มันก็ยังแข็งนะฮะ ลูกดาดโอเค ลูกดาดเนี่ยมันจะเป็นการใช้ความเร็วแล้วการใช้ความเร็วเนี่ยผมให้ Hypertech เก้าพัน ที่ หนึ่งแล้วกัน ที่ สอง ผมให้ Victor แล้วกัน ที่ สาม เป็น Arc Cyber นะ ลูกเซฟโอเคฮะ ลูกเซฟเนี่ยถ้าลูกเซฟนี่ก็จะง่ายหน่อย ลูกเซฟผมให้ Hypertech เก้าพัน อันดับ สอง ก็ Arc Cyber อันดับ สาม ก็เป็น Dice X นะฮะ ลูกวางลูกหยอดเนี่ยผมให้ Arc Arc เนี่ยคือ balance ผมว่า balance ครบเครื่องสุดละการวางการหยอดเอาตามสไตล์ไม้นะ อันดับ สอง ผมให้ Hypertech เก้าพัน อันดับ สาม ผมให้ Dice X ความตีง่าย ตีง่ายสุดผมบอกเลย Hypertech เก้าพัน ตีง่ายสุด อันดับ สอง อันดับ สอง เป็น Arc Cyber ฮะ ตีง่ายกว่าไอตัวนี้ตียาก ด้วยความมันมีอาจจะมีแบบความเป็น metallic กันมันเลยอาจจะยากนิดนึงนะ ความนุ่มสบายตีไม่สะท้านมือ อันดับหนึ่งก็ยังเป็น Hypertech เก้าพัน Hypertech เก้าพัน ก็ยัง ยังคลองใจผมอยู่นะ อันดับ สอง ทุกคนจะคิดว่าเป็น Victor หรือเปล่าเพราะเป็น free core ไม่ใช่ฮะ ให้ Arc ครับอันดับ สอง ความตีง่าย <laughs> ความไม่สะท้านความนุ่มผมให้ Arc Cyber ฮะ อันดับ สาม ก็เนี่ยแหละฮะได เอ็กซ์ สิบ ทำไมมันตียาก ต่อให้มี free core ก็จริงแต่ก้านมันแข็งมาก แม่งไม่เหมาะกับมือใหม่เลย มันต้องใช้ skill นิดนึงพอก้านมันแข็ง ต่อให้มี free core ก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นเทคโนโลยีความล้ำหน้านะ ผมให้ Victor Victor เนี่ยผมว่ารู้สึกว่าความล้ำเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามา ผมว่า Victor เทคโนโลยีจะเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นไม้ที่ดีที่สุดนะเพราะเทคโนโลยีเนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนแบบรถจีนนะที่แบบเทคโนโลยีใส่มาอัดแน่นอัดเยอะอะไรเงี้ยนะแต่คุณภาพก็หรือการใช้งานผมจะไม่พูดถึงนะ อันดับสองก็เป็น Hypertech เก้าพันฮะด้วยความที่ไม้มันค่อนข้างจะตีง่ายมากๆนะด้วยวัสดุอะไรเงี้ยมันใส่ใส่โฟมมามันจะนิ่มใช่ไหมมันจะทำให้แบบ friendly กับ user มากๆฮะส่วนอันดับสามมาทำไมผมถึงให้ Arc Yonex เนี่ยผมบอกเลยเหมือนไม้ไม้โบราณ ไม้โบราณหมายถึงแบบเหมือนเทคโนโลยีแบบเก่าๆเข้ามาใส่เงี้ยมันไม่ได้แบบอัปเดตมากอัปเกรดน้อยเหมือนแบบเป็นไม้ออกจะแบบล้าหลังนิดนึงนะเพื่อนไปถึงไหนแล้วแต่ตัวเองก็ยังแบบยังเป็นคงความคลาสสิกแล้วกัน สีสันแน่นอนฮะ Haltech เก้าพัน อันดับหนึ่งฮะ อันดับสองผมว่าอันนี้สวยกว่า Drive เอ็กซ์ สิบ อันนี้ก็นะฮะ ใช้คำว่าคลาสสิกแล้วกัน เทาแดงจบนะ ไม่มีลูกเล่นเลย <laughs> ราคาไอ้สองตัวเนี้ยมันจะใกล้กันมากนะ ห้าพัน นิดๆ แต่ด้วยความ limited หรือความหายากอะผมให้ตัวนี้ Drive เอ็กซ์ สิบ จะเป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายสุดหาง่ายสุดแล้วก็จะไม่มีราคา resale เนี้ยก็ราคา resale ก็ประมาณ หกเจ็ดพัน โดยประมาณนะ ARC ส่วนตัวเนี้ยแพงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เจ็ดพัน บาทนะฮะ โดยประมาณนะ ถ้าจะให้ต้องเลือกต้องเลือกซื้อนะ ผมพูดในมุมที่ผมเป็น player นะ ถ้าต้องเลือกซื้อนะ แล้ววงเล็บว่าไม้ balance ไม้ control นะ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นสาย balance สาย control ถ้าต้องเลือกซื้อนะ อันดับหนึ่งจริงๆนะ ผมว่าโจ๊กเกอร์จะเป็นไม้ที่ friendly กับหลายๆคนมากกว่า อันดับสองผมให้ Arc Cyber Arc Cyber มันเป็นไม้ที่แบบแบบเนี้ยไม่คลื่นอะทุกอย่างมันแบบธรรมดา balance ทุกอย่างมันมันไม่สวิงอะส่วน Drive เอ็กซ์ สิบ อะที่ผมให้คะแนนต่ำสุดที่จะต้องเลือกซื้อนะ เพราะว่าหนึ่งผมว่ามันไม่ใช่ไม้ balance มันออกบุกนิดๆ และความแข็งของมันอะไรเงี้ยตียากนะ มันก็เลยแบบสำหรับผมถ้าหัวข้อเป็นไม้ balance ตัวเนี้ยจะอยู่ที่โหล่อ่ะแล้วคุณล่ะ ให้ใครเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นสามไม้ balance ของแต่ละแบรนด์ก็แล้วแต่คุณแล้วกันว่าคุณจะเลือกแบรนด์ไหนฮะ นี่ก็เป็นตัวท็อป สองพันยี่สิบสี่ ของตระกูล Victor Yonex Li-Ning แล้วนะ ก็ไปลองตัดสินใจในการเลือกซื้อดูฮะ ถ้าหาซื้อไม่ได้มาซื้อที่ผมนะฮะ อ่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ เป็นวิทยาทานที่ผมได้ใช้เอง ได้ได้ลองเองและได้จับมาเองแล้วก็ได้ตีเอง แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ผมส่งต่อแล้วกัน ก็อันนี้ก็สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะฮะหนึ่งตาเห็นไม่เท่าสองมือใช้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ ร้าน MamMoth นะก็จะมีก๊วนที่จัดเองนะฮะ ก็คือวันศุกร์ที่ทำหนึ่งทุ่มรามอินทราสามเอ็ดจะเริ่มต้นที่คอร์ดเจ็ด แปด เก้าก็เริ่มที่หนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มนะฮะ ถ้าใครอยากจะมาแจมก็รบกวนมาไวหน่อยนะ รับทุกมือนะ แต่ว่าจะขอให้รู้กติกานิดนึงนะสำหรับแบบ basic พื้นฐานแบบไปตีก๊วนทั่วไปไงให้รู้กติกาวิธีการยืนการเล่นอะไรเงี้ยไม่ต้องเก่งมากก็ได้ฮะ แต่ว่าเอ้ยพอตีเป็นพอตีได้มาแจมที่ก๊วนของร้านได้เลยนะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากฮะที่มาอุดหนุนผมแล้วก็ดูคลิปผม ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้ขอบคุณครับ ช่องทางการติดต่อของเราจะมีหลักๆ ก็จะมี Facebook และแอดเบอร์โทรช่องทางการซื้อขายก็จะมีเพจ Facebook Lazada Shopee วิดีโอที่ลงก็จะมี YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะฮะ ก็ขอขอบคุณมากที่ทุกคนมาอุดหนุนนะฮะ ใครอยากจะสนับสนุนผมฮะ ช่วยซื้อของที่ร้าน แต่ว่าเออถ้าใครไม่มีทุนทรัพย์สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ได้นะ ไม่ติดเลยฮะ อะไรก็ได้ที่ทำให้ผมเป็นที่สนับสนุนนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆฮะ ร้านเปิดเที่ยงปิดสามทุ่มเป็นไปได้รบกวนโทรมานิดนึง หรือว่าเฟซมาหรือไลน์มาก็ได้ทำให้ข้อความนั้นนะมันถึงเรานะสองทุ่มไปผมมองว่าเฮ้ยมันไม่มีเริ่มไม่มีลูกค้าแล้วผมก็จะออกไปทำธุระวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ